น่าจะห่างจากตัวเองพอเยอะเลยแหละ ไม่น่าจะแบบเป็นเด็กช่างหรือว่า
ครับผม
สวัสดีครับพาเวลนะฮะ
ภูครับ
สองเรื่องเลยปีนี้ของเรา
<laughs> โอ้โห
ปีนี้เหรอปีนี้เหรอ
ยังไม่แน่นะยังไม่รู้นะ coming soon
ไม่คือทุกคนคาดหวังแล้วไงเห็นแล้วก็ต้องปีนี้นะสักเรื่องก็ยังดี
ก็ยังดี
อ่าก็ต้องรอดูต้องรอดู
มีมาแน่ปีนี้แต่เรื่องไหนก่อน
เอาเรื่องแรกก่อนเลย
เอ
เรื่องแรก
อ
ลุก
สิงสาลาตาย
สิงสา ตอนนี้เราก็พูดได้เต็มปากแล้วว่าเราเล่นซีรีส์สิงสาลาตายนะครับ
สิงสาลาตายโอ้โห
คือเราต้องเก็บความลับนี้มานานมาก
ใช่ค่อนข้างตั้งแต่แบบเราถ่ายแล้วเราก็เห็นแฟนๆเนี่ยแท็กมาทุกวันโอ้โหอยากจะกดอะไรก็ไม่ต้องหืมเนี่ย
เราพยายามจะเบี่ยงประเด็นไปทางอื่นว่าเราถ่ายเรื่องอื่น
มีใครทายถูก
เยอะแยะมาก
โอ้โห
เยอะแยะมาก
เขาบ่นกันอะไรเต็มไปหมด
เดี๋ยวรอเช็คชื่อ
รอดูแน่นอน
<laughs>
บอกเลย
คาดหวังอะไรจากแฟนคลับ ที่เขาบนกันเนี่ย
คาดหวังว่าเราอยากเห็นทุกคน
ทำจริง
ทำจริง
ด้อมภูและพาเวลนะขอกันจริงนะครับ
<laughs> เออ
คุณพูดแล้วอ่ะ ขอมาพี่ชอตก็จัดให้แล้วไง
เออ
เท่านั้น
อยู่แล้ว
เท่านั้น เท่านั้นเลย
พอรู้ว่าเราจะต้องมาเล่นที่มันเป็นแบบ horror แบบโอ้ฆาตกรรมคือแค่แบบแค่ pilot อะมันดูแบบหวาดเสียวน่ากลัวมากเลยอะเออยังไง
คือ
โหมันแบบ เอาจริงจะว่ามันก็ relate แบบจากความรู้สึกจริงมันก็ได้เพราะว่ามันก็กลัวผีจริงๆนั่นแหละแต่ว่าแบบ โอ้โหมัน
คือเราเคยพูดด้วยกันว่าเราไม่อยากเล่นซีรีส์แบบว่าน่ากลัวแบบซีรีส์ผีอะไรเงี้ยแต่เราก็ได้เล่นเลยหลัง Pit Babe แล้ว
คือประเด็นคือผมเป็นคนกลัวผีแล้วผมไม่เคยดูหนังผีมาเลยไง แล้วต้องมาเล่นซีรีส์ที่เป็นผี
ไม่เราคิดยังไงถึงแบบว่าเอาวะสู้อะไรเงี้ยเพราะว่าคนกลัวผีอะ
ก็เอาจริง พอได้เห็นแบบเนื้อเรื่องได้เห็นอะไรจริงๆอ่ะก็รู้สึกว่าเออมันน่าติดตามมันสนุกแต่แค่เออมันก็น่ากลัว
มันสนุก
แต่มัน challenge มากเลยนะ
ใช่
ใช่ก็ดูเป็นแบบท้าทาย
คือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับไสยศาสตร์ด้วยมันจะมี มนต์ดำอะไรเงี้ยมาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เป็นสืบสวนด้วยมันก็จะสนุกหน่อยผมไปอ่านมาคร่าวๆแล้วล่ะมันก็มีปมหลายๆอย่างที่แบบว่าคอยให้ติดตามได้ตลอดนะครับ
แต่นี่แบบเหมือนต้องฟิตหุ่นด้วยหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
ต้องฟิตหุ่นด้วย
เออ
ใช่เรื่องนี้ต้องฟิตทั้งสองคนเลยทั้งสองคน้
อยู่แล วเออ
ที่จริงตั้งแต่ Pit Babe 2ประกาศก็ต้องแล้วล่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราทำงานกันแบบสุดยอดแล้วเราก็แบบ
จริงเวลาแบบฟิตเนสมันไม่ค่อยได้มีไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้กิน <laughs> ใช่ ครับฟิตเนส
คือผมอ่ะดีตรงที่ว่าของผมอ่ะ กินยังไงก็ได้เพราะว่าผมเนี่ยกินยังไงมันก็ไม่อ้วนผมต้องกินเยอะๆผมก็เลย
กินได้เยอะ
ก็บุฟเฟ่ต์ได้ก็ได้
ของผมก็ต้องเลือกกินแล้วก็เลือกออกกำลังกายครับ
ของเขาค่อนข้างจะ healthy เดี๋ยวนี้เขามีแบบโอ้โหแบบสั่งอาหารมาแบบเป็นแบบเป๊ะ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 โอ้โห
สั่งอาหาร ก็เรื่องหน้าเราเล่นซีซั่น2เราต้องดีกว่าเดิมไงทั้งสองคน
เอออยู่แล้ว
แน่นอน
ว้าย
ขึ้นชื่อว่า Pit Babe อยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าถอดฉ่ำแค่ไหนแต่ถอดทีก็ต้องจึ้งอ่ะ
<laughs> แน่นอนแน่นอน
<laughs>
แต่สิ่งสารนี่คือไปถอนในป่า
ผมเนี่ยไปถอดกลางป่าแต่โอ้โห หูซีนั้นเอาเรื่องอยู่นะ
<laughs> ตรงนั้นเป็นรังมดด้วยนะ
โอ้โหนอนแล้วข้างหลัง
มันเป็นหญ้าเป็นมดเป็นอะไรเงี้ยคือ
สุดๆวันนั้นอ่ะ
เราไปถ่าย location มันจะอยู่หลังต้นไม้อย่างเงี้ยมันจะมีแม่นมันจะมีน้ำแล้วมันจะมีแบบกิ่งไม้ที่แบบแห้งๆแข็งๆแล้วน้องก็ต้องไปนอนตรงนั้น แล้วเขาต้องเล่นหลาย take มาก
และไม่คิดว่าจะได้แบบอาบน้ำในกองมาก่อนคือปกติก็แบบจบกองให้อาบ
ค่อยอาบ
กลางกองแล้วมาถ่ายต่อ
ถ่ายต่อ
ขึ้นหน้าใหม่อะไรใหม่อีกรอบ
เรื่องนี้ครั้งแรกแค่หลายอย่างมาก
จริง
หลายสิ่งมาก
แต่มันดูเป็นประสบการณ์ที่แบบ วันทั่วไปผมคงไม่ไปนอนตรงต้นไม้อ่ะ
จริง
แล้วเรามีแบบว่าต้องกำพระสวดมนต์ก่อนนอนเลยไหมตั้งแต่รับเรื่องนี้
<laughs> ผมก็แบบเอาจริงก็สวดตั้งแต่ก่อนไปถ่ายสวดมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นแบบ
มันก็ดีเออ
ความสุขทางใจ มูเตลูอยู่แล้วด้วยแหละ
พูดแต่เลย
process ถึงไหนแล้วแอบค่ะ
<laughs> อืม
โอ้โหเอาตรงนะ process เนี่ยมันแค่อยู่ขั้นตอนของ pilot
ใช่ยังอยู่เพิ่งเริ่มเพราะว่ามันค่อนข้างหลายเรื่อง
หลายเรื่องตอนนี้ก็ทยอยเริ่มเข้าบทแล้วอย่างถั่วฝักยาวเนี่ยเขาก็เข้าบทกันแล้ว
ใช่
pilot ออกมาเสียงกรี๊ดโอ้โห
ใช่คือเรามาเซอร์ไพรส์แฟนๆคือหลายๆคนก็อยากให้เราเล่นเรื่องนี้แหละ แล้วพอเรารู้ว่าเราเล่นอ่ะเราก็อยากพูดมากแต่แบบมันพูดไม่ได้เราก็อยากให้เก็บไว้เซอร์ไพรส์ในวันนี้แล้วพอเห็นแฟนๆเขาดีใจก็พวกเราก็ดีใจไปด้วยครับ
ใช่เราก็ดีใจก็บอกแฟนๆไว้อยู่แล้วเขาต้องหา แล้ว Pit Babe มาอีกหากว่าเดิมอีก
สองไม่ใช่ Special EP ด้วยนะเป็น Pit Babe 2
เป็น Pit Babe 2เลย โอ้โหอ่ะ
ถ้าเป็นซีซั่น2มันก็ต้องเท่าเดิมปะ
น่าจะใช่
ต้องเท่าเดิม
น่าจะใช่ <laughs> ไม่
<laughs> ไม่รู้แต่เดาไว้ก่อน
รู้เหมือนกัน
เรารู้อะไรบ้าง
ไม่รู้เลย
ไม่ค่อยรู้เพราะว่าเขาไม่ค่อย
เราอยากมีอะไรบ้าง
เอาจริงๆเขาไม่น่าบอกพี่มากกว่าผมพี่รู้อะไรมากกว่านี้บอกผมมั่งมา
ให้พี่บอกเลยเหรอ
<laughs>
ไม่คือเราเปิดโลกของ Pit Babe ไปแล้ว เราให้ทุกคนรู้จักตัวละครใน Pit Babe ไปแล้วแต่ตอนนี้ทุกคนอยากรู้จักมากขึ้นกว่านี้ว่าในโลกของ Pit Babe เนี่ยมันมีอะไรมั่งในโลกที่มันกว้างกว่านี้มันจะมีอะไรผมพูดได้แค่นี้แหละ
ไม่มันคือแบบว่ามันจบด้วยความอิ่มสุขแล้วอะหลังจากนี้มันจะหวานแค่ไหนหรือเปล่ามันจะมีมุมตรงนี้เยอะแค่ไหน
มันน่าจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใครที่เคยอ้อนก็จะเปลี่ยนมาเป็นไม่รู้
หา
ไอ้แค่นี้แหละ
<laughs>
สุดละ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
สนุกสนุกยังไงก็สนุกแน่นอน
เอาเป็นว่าเราอยากเห็น อะไรอยากเห็นตัวเองอะไรใน Pit Babe 2
อยากเห็นตัว
ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ว่าเราอยากทำ
อยากเข้าอยากเห็น ถ้าในเรื่องนะถ้าเป็นคนดูนะอยากเห็นพลังวิเศษมากขึ้น
ของผมเนี่ยอ่ะเอ้ยอย่างที่พี่เขาพูดก็น่าติดตามนะก็คือแบบ
พลังวิเศษ
ใช่เรื่องพลังวิเศษ ผมได้ใช้แค่นิดๆหน่อยๆไงรอบที่แล้วอ่ะ <laughs> อ่าจะมี
อาจจะมีเรื่องราวทำให้เราได้ใช้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเขียนได้ก็ฝากเขียนด้วยนะครับคุณอเลตบิท
เออแต่เอาจริงๆคือ รู้สึกดีใจมากกว่าที่ได้กลับมาเล่นเป็นชาลีอีกครั้งเอาจริงจบไป
<laughs>
สามเดือน
ที่จริงมันไม่นานนะแต่มันคิดถึงอะ
อืม ไม่คือไอ้ที่เราถ่ายเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วไง
<laughs> ใช
แบ่บตอนเราอยู่กับบทอะมันก็อยู่
มันจะนานสำหรับแฟนๆแล้ว
ใช่
จริง
ที่จริงพอไม่รู้เรื่องอ่ะผมว่ามันยังบอกเร็วกว่าตอนรู้แล้วว่าเล่นอะไรอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแล้วพอประกาศแล้วอ่ะควรมาเลยเดือนหน้า
โอ้โห
โอ้ นี่เป็น pilot นะจ๊ะต้องรอก่อน pilot แต่ pilot พี่ปีเตอร์เขาจัดเต็มเลยนะทั้งสิงสากับ Pit Babe เนี่ย บอกเลยว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ยมันก็ ผมว่าคุณภาพนี่แบบอินเตอร์เลยนะเขาทำดีมาก
ระหว่างรอที่บอกอะไรกับด้อมดี
อะไรนะฮะ
ระหว่างที่แฟนๆรอจะบอกอะไรกับแฟนๆดี
อย่ามึงหนีไปไหนนะมามี
เขาไม่น่าจะหนีแล้วตอนเนี้ย
มาอยู่ดู ชาลีเบบทุ่มสิงหาต่อไปก่อนนะ
แหมพูดโพถูกด้วยนะเราอะ
เออ ก็อยากจะฝากซีรีส์ทั้ง 6 เรื่องเลยแล้วกันครับ แล้วก็ทั้ง
ครับ
2 เรื่องของที่พวกเราเล่นกันก็คือสิงสาลาตายกับ Pit Babe 2ครับ ก็ ดูได้เร็วๆนี้ coming soon แน่นอนครับ ก็ทางช่อง
ช่องวันนะครับ31ดูได้สี่ทุ่ม
ทุ
15 ทุกวันศุกร์ครับผมแต่ว่า
กวันศุกร์ครับ
จะมา on ที่ไหนตอนไหนยังไงเดี๋ยวอัปเดตอีกทีครับผม
ได้เลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
เป็นสารวัตรนะจ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า